คุณเคยมีใครขอทำเรื่องแบบนั้นกับคุณตอนอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมาริสาค่ะ ชื่อเล่นสานะคะ สาอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ สามีครอบครัวอยู่ที่อุบล พ่อกับแม่ของสาพวกท่านแยกทางกัน สาเลยย้ายมาอยู่กับแม่ที่ภูเก็ตค่ะ แม่ของสาท่านแต่งงานใหม่ค่ะ สามีใหม่ของแม่เขามีบริษัทเกี่ยวกับอาหารทะเลส่งออก ก็ถือว่ารวยอยู่เหมือนกันนะคะ พ่อเลี้ยงของสาเขามีอายุ หกสิบ ปีแล้วค่ะ ที่บ้านของเราอยู่กันสามคน มีพ่อเลี้ยง แม่ และก็สาค่ะ ที่บ้านเป็นบ้านไม้สองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ ตัวบ้านเป็นทรงเรือนไทย ในสายตาของสาก็ดูสวยดีนะคะ หลังใหญ่ด้วย พ่อเลี้ยงของสาเขามีน้องชายอีกหนึ่งคนค่ะ ที่นานๆเขาจะกลับมาพักที่บ้านของพี่ชายของเขา นั่นก็คือพ่อเลี้ยงของสาเองค่ะ ซึ่งสาเองได้เจอกับคุณอาเขาแค่ครั้งเดียว สาขอเรียกเขาว่าคุณอานะคะ อาเขาชื่อวินัยค่ะ รูปร่างหน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้ค่ะ ในสายตาของสา อาเขาไม่ได้หล่อเลิศเลออะไร หน้าตาก็งั้นๆค่ะ เมื่อก่อนแม่ของสาแกชอบเล่าเรื่องของคุณอาให้สาฟังอยู่บ่อยๆค่ะ อาเขาทำอาชีพขายประกันของบริษัทหนึ่ง อาเขาเคยแต่งงานมาแล้ว และตอนนี้อากับเมียของอาพวกเขาเลิกกันได้สองปีแล้วค่ะ หลังจากที่อาเลิกกับเมียได้ไม่นาน อาเขาก็มีคู่ควงคนใหม่ ตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้ ก็ราวๆห้าคนแล้วค่ะ แม่ของสาบอกว่า อาวินัยเขาเป็นคนเจ้าชู้มากๆค่ะ แฟนของอาแต่ละคนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละคนคบคบเลิกเลิกได้ไม่ถึงปีค่ะ บางคนคบกันไม่ถึงเดือนเลยก็มีค่ะ ที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ อาวินัยเขาเป็นคนที่ชอบดื่มเอามากๆ หนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะอาเขาชอบดื่มนี่แหละค่ะ ผู้หญิงพวกนั้นถึงกับต้องตีตัวออกห่าง ดื่มชนิดที่ว่าทั้งวันทั้งคืน ไม่ลืมหูลืมตาเลยล่ะค่ะ วันนี้สาอยู่บ้านคนเดียว เพราะแม่กับพ่อเลี้ยงของสาเขาพากันไปซื้อของที่ในเมืองค่ะ แม่เลยสั่งสาเอาไว้ว่าให้จัดเก็บบ้าน ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยค่ะ จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งค่อนวัน ที่สาเองทำความสะอาดบ้าน บ้านหลังใหญ่มากๆค่ะ สาทำคนเดียวแทบตาย เหนื่อยจริงๆนะคะ สาทำความสะอาดมาได้สักพักจนเริ่มไม่ไหวค่ะก็เลยขอนอนพักที่ตรงโซฟาในห้องรับแขก สาเองเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ค่ะน่าจะหลับไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้พอสาลืมตาขึ้นมาสาก็ตกใจ กับผู้ชายร่างท้วมที่มายืนอยู่ตรงหน้า เขาคืออาวินัยค่ะเขามายืนอยู่ในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อาเขาทำให้สาตกใจและอายมากๆค่ะ จะไม่ให้อายได้ยังไงล่ะคะ ก็ชุดที่สาใส่นั้นเป็นชุดที่สาใส่อยู่ที่บ้านเสื้อยืดบางๆกับกางเกงขาสั้นแบบสบายๆก็สาไม่รู้จริงๆนี่คะว่าอาวินัยเขาจะมาวันนี้ ก็เพราะว่าสารู้ค่ะว่าแม่กับลุงไม่อยู่สาเลยใส่แบบนั้น พอสาเจออาสาก็ได้ทักทายอาค่ะ สวัสดีค่ะอาวินัยอามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็มาตั้งแต่เห็นเรานอนอ้าปากค้างอยู่นั่นแหละผู้หญิงอะไร ไม่มีความเป็นกุลสตรี อาเขาพูดพร้อมกับยิ้มน้อยๆ เออนี่แล้วพี่ชัยกับพี่ยาเขาไปไหนล่ะตอนอาเดินเข้ามาไม่เห็นรถเลย อาเขาถามสาต่อค่ะอ๋อแม่กับลุงไปซื้อของในเมืองค่ะอา อาเขาพยักหน้าแล้วก็เดินจากออกไปยังห้องนอนของเขา คิดว่าตัวเองเป็นใครมาว่าเราไม่เป็นกุลสตรีหน้าตาไม่ดีแถมยังปากเสียอีกนี่พ่อเลี้ยงของเราพูดผิดไปหรือเปล่าที่ว่าอาเขามีผู้หญิงเข้าหาเยอะดูจากที่เห็นแล้วไม่น่าใช่เลยนะคะ ก่อนหน้าที่อาเขาจะถามสาสาเห็นสีหน้าของอา มองมายังสาแบบบอกไม่ถูกค่ะ จะบอกว่าถ้าทางดูถูกสากับแม่ก็ไม่เชิงนะคะ อาเขาคงคิดว่าสากับแม่มาเกาะพี่ชายของเขาเป็นแน่เลยค่ะ ดูเหยียดหยามและร้ายกาจเอามากๆสาไม่ชอบเลยนะคะผู้ชายแบบนี้ จากนั้นไม่นานสาก็ได้ยินเสียงรถของลุงกับแม่ที่วิ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านแล้วสาก็ได้ยินเสียงแม่เรียกค่ะสาสาอยู่ไหนลูกมาช่วยแม่ยกของหน่อยสิ สาขานรับแม่ค่ะ แล้วแม่ก็ถามสาต่ออีกว่าอาวินัยเขามาแล้วเหรอลูก เพราะแม่คงเห็นรถของอาจอดอยู่ใช่จ้ะแม่อามาถึงแล้วแล้วทำไมแม่ไม่บอกสาล่ะคะว่าวันนี้อาเขาจะมาอ๋อแม่ลืมบอกสาไปเลยนะจ๊ะลูกแล้วแม่ก็ถามสาต่ออีกค่ะ แล้วสาเตรียมอาหารให้อาเขาหรือยังล่ะ สาก็ตอบแม่ออกไปค่ะว่ายังเพราะสายังไม่ทันทำอะไรเลยอาเขาก็เดินเข้าห้องไปแล้ว แม่ของสาดูท่าทางแกจะเกรงใจอาวินัยเอามากๆเลยนะคะ ปะรีบเก็บของกันวันนี้ดูท่าทางฝนจะตกหนักด้วยสิ ฟ้ามืดมาเชียว หลังจากที่แม่พูดยังไม่ทันจบค่ะ ฝนก็ได้ตกมาอย่างหนักสากับแม่ก็รีบพากันเก็บของและวิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็วจนทำให้ตัวของสาเปียกค่ะขณะที่สากำลังเดินเข้าไปภายในบ้านสาก็ต้องเจอกับอาวินัยค่ะ ไปทำอะไรมาถึงตัวเปียกขนาดนี้อาเขาถามสาค่ะอ๋อพอดีสาไปช่วยแม่เก็บของที่รถนะคะ พี่ชัยกับพี่ยากลับมาแล้วใช่ไหม ค่ะอาแม่กับลุงกลับมาแล้วค่ะ อ้าวแล้วยืนบื้ออยู่ทำไม ยังไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกเดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก อ้าวอิตาบ้านี่ก็ยืนตอบคำถามของคุณยังไงล่ะคะสาคิดในใจค่ะตลกแล้วไม่รู้เป็นยังไงค่ะเวลาสาคุยกับอาทีไรอาเขามองสายังกะสาเป็นตัวอะไรไม่รู้ค่ะ อาเขาคงเกลียดสามากเลยใช่ไหมคะ ทำตัวขี้เก๊กอยู่ได้ ก็ไม่ได้หล่ออะไรนักหนาหน้าตาก็งั้นๆอาวินัยเขามาอยู่ที่บ้านของพี่ชายของเขาได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ ความปากดีของเขาก็ยังคงเหมือนเดิมจนมีอยู่วันหนึ่งค่ะตอนที่สาออกไปทำงานและกำลังเดินกลับมาที่บ้านสักประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ สาเห็นลุงกับอากำลังนั่งดื่มกันอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน พอสาเดินผ่านพวกเขาไป พ่อใหม่ของสาก็ชวนสาดื่มด้วยค่ะสาปฏิเสธพ่อใหม่ของสาไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะว่าสาไม่ดื่มจากนั้นอาวินัยเขาก็ได้พูดแทรกขึ้นมาค่ะว่าสาอย่างนั้นสาอย่างนี้จนสาเองตัดสินใจเดินเข้าไปนั่งร่วมวงด้วย อาวินัยเขาชอบท้าทายสาค่ะแต่ว่าสาไม่ชอบคนคอมเมนต์และดูถูกสาอยู่แล้ว เรานั่งดื่มกันไปได้สักประมาณสี่ห้าทุ่มค่ะ สาเองก็เริ่มเมา สาจึงขอตัวก่อน สาเดินตัวเซจนมาถึงห้องของสาค่ะแล้วสาก็หลับไปตอนไหนไม่รู้รู้สึกตัวอีกทีก็อาวินัยเขาเข้ามาหาสาค่ะ สาเห็นสาก็ตกใจเอามากๆไม่คิดว่าอาเขาจะเข้ามาถึงในนี้ สาเองก็ได้ไล่ให้อาเขาออกไป เพราะอาเขาเมามากมิหนำซ้ำเขายังบอกกับสาว่า อาเขาขอทำแบบนั้นกับสาค่ะแต่ว่าสาไม่ยอมให้อาทำแบบนั้นเพราะสาเมามาก จากนั้นมาสากับอาถึงเราจะเมาหรือไม่เมา เราก็ทำแบบนั้นกันอยู่บ่อยๆค่ะ ตอนนี้สารู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมอาเขาถึงมีผู้หญิงเข้าหาเยอะเพราะแบบนี้นี่เองค่ะ